สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค มาพบมาเจอกันอีกแล้วในหนึ่งคลิปนะครับ FC คลิปนี้เอาเป็นสูตรของแอดมาสลับกับใบตรวจนะครับ ก็ใบตรวจช่วงเช้านะครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นสูตรของแอดนะครับ จะสลับกันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สูตรแอดเยอะแยะมากมายนะครับ แต่แอดจะคัดเฟ้นในสูตรที่นะครับ เอามาลงแล้วเข้านะครับ อันไหนที่ไม่เข้าแอดก็งดไปก่อนนะครับ เอาไอ้ที่สูตรเข้าๆมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ และเข้าต่อเนื่องนะครับ แบบว่าให้ FC จะได้ไม่ต้องสะดุด แต่ว่าคลิปนี้นะครับ คลิปนี้พิเศษกว่าคลิปก่อนนะครับ พิเศษกว่าคลิปก่อน อันนี้คือเป็นสูตรครบล่างนะครับ ก่อนนั้นที่แอดได้ลงก็คือครบล่างเนี่ยจะเป็นมาเดี่ยวๆนะครับ มาเดี่ยวๆส่วนตัวเขานะครับ ครบล่างแล้วแถมครบบนด้วยนะครับ FC ไม่ใช่ว่าครบล่างแล้วบนไม่มานะครับ มาทั้งบนมาทั้งบนทั้งล่าง คือสรุปว่าทั้งครบบนทั้งครบล่างนั่นแหละ แต่ครบล่างมาดีกว่าครบบนนะครับ แอดจึงเขียนบอกว่าสูตรครบล่างนะครับ ปรับใหม่นะครับเป็น 7 ตัวแล้วก่อน 6 ตัวนะครับ ปรับใหม่เป็น 7 ตัวนะครับ นี่ให้ FC รับชม ที่ว่าพิเศษพิเศษกว่าคลิปก่อนๆหน้านี้ที่แอดได้ลงไปก็คือนะครับงวดก่อนๆด้วยสูตรครบล่างเสร็จนะครับ จะตามมาด้วยสูตรวิ่งรูดใหม่นะครับ บนล่าง ซึ่งแอดได้ลงไปประชันกับสูตรวิ่งรูดเก่านะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ แอดมองแนวโน้มแล้ววิ่งรูดใหม่ของแอดงวดนี้จะมาแรงนะครับ มาแรงมาตั้งแต่ต้นงวดนั่นแหละเพราะยังไม่ผิดเลยสักงวดเดียว FC นะครับ แต่งวดนี้แอดมองแล้วจะมาดีมากๆ ก็เลยแอดเอามาจับประกบกับสูตรครบล่างนะครับถ้าเพราะว่าสูตรวิ่งรูดบนล่างใหม่เนี่ยเป็นตัวชูโรงเป็นตัวพระเอกเลยนะครับ เอามาจับเน้นเฟ้นออกมาจาก 7 ตัวสูตรครบล่างนะครับ จะได้เลขอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะ FC ตอนนี้ก่อนอื่นจะไปกันที่ทำคลิปกันยาวๆไปก็ตรงนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วไม่ทันบอก เดี๋ยวจะทำผิดกฎกติกาของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจ FC กับช่องแอดให้ตรงกันคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่าน ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC นะครับ เสร็จเรียบร้อยซูมมาใกล้ๆนะครับ แอดก็จะบอกรายละเอียด แบบว่าก็พอสมควรนะครับไม่ละเอียดมาก เอาสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาชม อาจจะยังไม่เคยเห็นสูตรของแอดนะครับ เข้ามาชมได้เลยฟรีนะครับ ทุกอย่างไม่มีการเก็บกระตังอะไรทั้งสิ้นนะครับ ชมฟรีทุกอย่าง สูตรแอดก็แจกฟรีนะครับ ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์ไม่หวงสูตรด้วยนะครับ เพราะแอดคิดค้นมาจากสมองแอดเองนะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ นะครับ เดี๋ยวแอดก็คิดขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือต้นฉบับของแอดเอง original นะครับ ก็เลยไม่หวงลิขสิทธิ์ นะครับ ใครอยากเอาไปทำอะไรเอาไปเลยนะครับ แอดแจกฟรีนะครับ มาดูสูตรครบล่างนะครับ7ตัวปรับใหม่ละก่อนเป็น6นะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ ใช่นะครับ เลขท้าย2ตัว2งวดนะครับ เลขท้าย2งวดนะครับ บวก เลขท้าย2ตัวตกไปเขียน2งวดก็2งวดก็ถูกนะครับ คือเลขท้าย2ตัว2งวดนะครับ ใช้งวดที่1และงวดที่2มาบวกกันนะครับงวดที่1และงวดที่2มาบวกกันแอดอาจจะเขียนสับสนแต่ FC ไม่ต้องงงมาดู แอดเอา21 21ออกงวดไหนเดี๋ยวแอดจะมาผลที่ออกมาให้ดูก่อนนี่ครับดำไปหน่อยอย่าว่ากันนะครับ นี่ครับเลขท้าย2ตัว21นี่097863นะครับ ปี67ที่ออกปลายปีวันที่16นะครับ นี่ นะครับ21แล้วก็มา งวดออกวันที่2เดือน1 68นะครับ730209แต่เลขที่ใช้คือ51นะครับ21บวก2บวก1ได้3 5บวก1ได้6นะครับแล้วมาดู3บวก6อย่างนี้นะครับแล้วก็บวกต่อมาเรื่อย5บวก1 6 2บวก3 5 6กับ5ได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันตามนี้แหละร้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ FC อันนี้คือวิธีทำนะครับ ทีนี้มาดูงวดแรกเลย2บวก1ได้3ตรงนี้ตัวเล็กนี่ แล้วก็บวก5บวก1ได้6ตรงนี้3บวก6ได้9นี่ครับมาละสูตรนะครับ ลบ1เหลือ8นะครับ บวก2ได้10 10ก็0 0บวก3นะครับก็ได้3 3บวก4ได้7นะครับ7บวก5ได้12นะครับ2บวก4ได้6นะครับอันนี้บวก4 FC เดี๋ยวจะไม่ชัด บวก4นะครับ บวก4ได้6 7ตัวครบล่างนะครับแถมครบบนด้วยแหละ แต่เน้นครบล่างเพราะว่าล่างมามากกว่าบน2งวดบนมา8ล่างมา10นะครับ เอามาดูนะครับผลที่ออก2 3นะครับล่างนี่ครับ แล้วก็ครบบนด้วยเอางี้แอดวงให้ FC วงให้ FC บนด้วยแล้วกันนะครับ มาทั้งครบล่างครบบนเนาะเอา นี่7997นะครับนี่ เห็นไหมครับ32 23ล่างแล้วก็7997บนนะครับ เนี่ยหลักร้อยด้วย779นะครับ ครบสูตรเลย เอาต่อมางวดที่2นะครับ ก็51ตรงเนี้ยยกมานะครับยกมาตรงนี้5บวก1ก็ได้6 2 3นี่ครับยกมาตรงนี้2บวก3ได้5 6บวก5ก็ได้11ได้1นะครับ ลบ1นะครับเหลือ0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก4ได้9 9บวก5ได้14 4บวก4ได้8นะครับ7ตัวครบก็ออก70051นะครับ ก็เข้าครบล่างไป0เข้าเบิ้ลนะครับ ก็ได้แค่ครบล่างนะ FC งวดที่3ครับ2 3ยกมาตรงนี้5แต้มนะครับ แล้วก็5 1นี่ยกมาตรงนี้นะครับ ก็บวก5บวก1ได้6 5บวก6ก็ได้1 0 2 5 9 4 8เหมือนงวดนี้เลยนะครับออก3 7 7 5 0นะครับก็เข้า50ล่างไป ล่าง3งวดติดแล้วนะครับต่อไปงวดที่4ครับ5 1ยกมานี่ นะครับ5บวก1ก็ได้6เอาบวก50นี่ยกมานี่5บวก0ได้5 6บวก5ก็ได้1นี้แล้วครับ1 0 2 5 9 4 8 3งวดเหมือนกันเลยนะครับ ออก8 9 4 5 4งวดนี้ นะครับ เต็มเต็ม110หน่วยแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็วง9ด้วยนะครับ8 9 4นะครับ แล้วก็54นะครับ perfect นะครับ FC แป๊บหนึ่งดอกจันก่อน เนี่ยลืมดอกจันตรงนี้ นี่ครับ เนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างจะดอกจันคู่นะครับต่างสีกัน นี่บนอันนี้ล่าง อันนี้เข้าล่างอย่างเดียวอันนี้เข้าบนอย่างเดียว อันนี้บนล่างนะครับเนี่ยดอกจันเนี่ยให้ FC ได้ชมกันไป ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับเอาแอดไปต่อ นะครับ 8 9 4ละก็50ยกมานะครับ ก็ได้5 5บวก0ได้5บวก5บวก4นี่ครับ ก็ได้9 5บวก9ได้14ลบ1เหลือ3บวก2ได้5บวก3ได้8บวก4ได้12บวก5ได้7บวก4ได้11ได้1นะครับออก5 6 3 3 2ก็เข้า3 2นะครับ ล่างอย่างเดียว นะต่อมาครับ อันนี้ครบล่างบวกครบบนด้วยนะครับ ก็5บวก4ยกมาได้9 3บวก2นี่ยกมาได้5 9บวก5ได้4เหมือนกันนะครับ4 3 5เหมือนงวดนี้เลยนะครับออก6 8 7 3 6งวดนี้มาเข้าครบบนนะครับครบล่างเข้า3ตัวเดียว นะครับ ก็วงไป8 7นะครับ8แล้วก็7นะครับนี่ เอาเข้าครบบนไป ต่อมาครับ3 2ยกมา3บวก2ได้5แล้วก็บวก3บวก6ได้9นะครับ5บวก9ได้14เหมือนงวดนี้แล้วครับ3งวดติดเลยเช่นกัน ออก2 2 7 8 5งวดนี้มาทั้งครบบนครบล่าง FC นะครับ แถม2หลักร้อยด้วย นี่ เพราะเขาเบิ้ลนะครับ ก็เท่ากับว่า2 7นี่ครับ ครบบนบวกครบล่างนะครับ ต่อมานะครับ3 6ยกมา3บวก6ได้9บวก8บวก5ได้3 9บวก3ได้12ลบ1เหลือ1บวก2ได้3บวก3ได้6บวก4ได้10 0บวก5ได้5 5บวก4ได้9นะครับ ก็ออก3 8 8 0 6ก็เข้า06ไป นะครับต่อมาครับ8 5ยกมา8บวก5ได้3บวก0บวก6ได้6 3บวก6ได้9นะครับ ลบ1เหลือ8บวก2ได้10 0บวก3ได้3 3บวก4ได้7 7บวก5ได้12 2บวก4ได้6นะครับออก3 0 9 8 7นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าหลักร้อยอีกด้วยนี่3หลักร้อย นะครับ นี่ครบบนครบล่างนะครับอันนี้ครบจริงนะครับ110หน่วยแล้วก็10หน่วยบนล่างครบหมดเลย ต่อมาครับ 06 ยกลงมา0บวก6ได้6บวก8บวก7ได้5 5 6บวก5ได้1นะครับ 1025948นะครับอันนี้แอดจะไปเร็วแล้วนะครับ ช้ากว่านี้เดี๋ยวไม่ทันอีกสูตรหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าออก35220นะครับครบบนครบล่าง ติดกัน2หมวดเลยนะครับ ครบบนครบล่างครบบนออก52ครบล่างออก20นะครับ วง5อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ตามนี้ ต่อมาครับ ก็ทำได้7681504ออก39206ก็เข้า06นะครับ ล่าง ต่อมาครับทำได้8792615ออก24691ก็เข้า91ล่าง10หน่วยนะครับ ส่วนบนเข้า6ตัวเดียว FC นะครับ4ไม่มาเข้า6ตัวเดียว ตัวเดียวก็วง6ไว้ตัวเดียว วง6ไว้ตัวเดียว ต่อมาครับ โอ้ FC ไม่เห็น งวดนี้แหละครับผิดงวดเดียวนะครับ เข้าบนตัวล่างตัวหนึ่งไม่มาทั้งครบบนและครบล่างนะครับ6570493ออก32426เข้า3หลักร้อย นะครับ เข้า4บนเข้า6ล่างนะครับ ไม่จับชุดผิดงวดเดียวนะครับแล้วก็มาดูวันนี้เลยทำได้8792615ออก85250อันนี้เข้าครบบนนะครับ ล่างเข้า5ตัวเดียว นะครับ ครบบน8ก็เข้าหลักร้อยอีกแล้วนะครับ นะครับ ต่อมา324716 0ออก86563ก็เข้าครบล่างไปนะครับ63ต่อมา435827 1นะครับ ก็เข้า31ครบล่างอีกแล้วนะครับส่วนบนเข้าแค่5นะครับเข้าแค่5นะครับแล้วก็เข้า3หลักร้อยอีกแล้ว ต่อมาครับงวดนี้ที่ออกที่ผ่านมาเลย ทำได้324716 0นะครับออก64658นะครับ งวดนี้ก็ เข้าครบบนนะครับ ล่างไม่มา เข้าครบบน 110หน่วยด้วยนะครับเพราะออกหาม646นี่ครับ งวดใหม่มาเลยครับนี่งวดใหม่นะครับ 3 1 ยกมานะครับ3บวก1ได้4แล้วก็บวก5บวก8นี่ครับ ก็ได้3 4บวก3ได้7ลบ1เหลือ6บวก2ได้8บวก3ได้11 11นะครับ บวก4ได้5บวก5ได้10ก็0 0บวก4ได้4นะครับ อันนี้คือ โอ้แอด ทำคนเดียว ไม่ให้ FC มองอีกละขออภัย FC ขออภัยขออภัย อันนี้ครับให้เห็นเต็มๆ แต่ตัวเล็กหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถูก ครบบนครบล่างครบบนครบล่างนะครับมีผิดงวดเดียว เข้าอย่างละตัวบนและล่างนะครับแล้วก็เข้ามาครบบนเข้าครบล่างเข้าครบล่างเข้าครบบน งวดนี้ จะมาครบบนครบล่าง ทั้งสองอย่างเลยหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันอย่างน้อยๆต้องมาหนึ่งครบไม่ครบบนก็ครบล่าง แต่เน้นครบล่างนะครับแต่ครบบนก็มาได้เช่นกันเช่น8448เนี่ย นะครับ สวยมากๆแล้วก็1441 1001 5005 5445เนี่ยนะครับเนี่ยอยู่ใน5ตัวเนี่ย81504แค่นี้เลยนะครับแอดตัดวงจรเหลือ5ตัว แต่จะเหลือน้อยกว่านั้นอีกเดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้พักไว้ก่อน จุดครบล่างเดี๋ยวเอามาชนกันและแอดจับชุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เอามาดูวิ่งรูดบนใหม่ที่แอดได้ รีวิวให้ FC ชนวิ่งรูดเก่าไปแล้วนะครับอันนี้คือวิ่งรูดใหม่ FC นี่ครับ เห็นไหมครับไกลๆนู้น เนี่ยนะครับ วิ่งรูดใหม่นะครับ ใช้ เดี๋ยวแอดให้ FC ใหม่ดูใหญ่ๆหน่อยก็ได้เพราะว่า FC ใหม่ยังไม่คุ้นชิน ส่วน FC เก่าก็ยังไม่ค่อยคุ้นอยู่แล้วเพราะแอดเป็นสูตรใหม่เนี่ยสูตรเนี้ยสูตรใหม่ เพิ่งมาเผยแพร่มาคลิปที่ผ่านมานี่เองนะครับสูตรใหม่ สูตรวิ่งรูดบนล่างใหม่นะครับใช้110หน่วย3ตัวครั้งที่1นะครับมาบวกกัน ได้เท่าไรแล้วก็มาลบ1บวก4แค่นี้เลย FC นี่ครับ290มาดูนะครับ นี่ อ้าวไม่เห็นนะนี่ รางวัลที่1ใช้2ตัวแล้วก็นี่คือ290นะครับต่อมาก็446ต่อมาก็961ต่อมาก็285นะครับตามนี้290นะครับ290แป๊บหนึ่ง FC แป๊บหนึ่ง290ก็2บวก9บวก0ก็ได้11นะครับ ลบ1เหลือ0นะครับแล้วก็บวก4ได้4 104ออก20951นะครับเข้า0บนเข้า1ล่าง งวดใหม่นะครับ446 4บวก4บวก6ก็ได้4นะครับลบ1เหลือ3บวก4ได้7ออก779 23เข้า7บนเข้า3ล่างนะครับ ต่อมาครับ961ก็9บวก6บวก1ก็ได้6ลบ1เหลือ5บวก4ได้9ออก70051เข้า5ไป ต่อมาครับ285ก็2บวก8บวก5ก็ได้5ลบ1เหลือ4บวก4ได้8นะครับ ก็ออก37750ก็เข้า5ไป เนี่ยแล้วต่อมาก็แบบนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย ทำได้659ก็ออก9บน5ล่าง งวดนี้ทำได้326เข้า63 32เข้าทั้งบนและล่าง มีวันนี้วันเดียวที่ perfect สุดๆ FC แค่3ตัวนะครับเข้าทั้งบนและล่างเลยนะครับ เข้าทั้งบนและล่างเลย แม่นไม่ธรรมดาจริงนะครับ3ตัวเข้า63บนเข้า32ล่างนะครับ ต่อมาครับทำได้982ก็เข้า8บน ต่อมาทำได้437ก็เข้า7บน ต่อมาทำได้871ก็เข้า8บน ต่อมาทำได้659เข้า9บน ต่อมา093เข้า3หลักร้อยเข้า0ล่างหลักหน่วย ต่อมา659เข้า9บน6ล่าง ต่อมา982เข้า9ล่างเข้า2หลักร้อยบน ต่อมา437เข้า3หลักร้อยบนเข้า4หลักหน่วยบน ต่อมา326เข้า2บน ต่อมา215เข้า5บน ต่อมา871เข้า1ล่างนะครับ ต่อมา548งวดนี้ก็ perfect อีกงวดหนึ่ง FC นะครับแต่ว่าเข้าล่าง10หน่วย บนมาเข้า4อย่างเดียวนะครับนี่548อันนี้ก็ perfect อีกงวดงวดที่ผ่านมาเลยครับเนี่ยออก646 58งวดนี้นะครับ นี่740เอามาให้ FC ดูหน่อย เป็น การันตีหลักฐาน นะครับ นี่ครับ740เอามาจากตรงนี้7บวก4บวก0ได้1นะครับ มาดู7บวก4บวก0นี่ครับได้1ลบ1เหลือ0บวก4ได้4นะครับเหมือนงวดแรกเลยมาดู FC เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย104นะครับออก20951นะครับ ดังนั้นแอดก็เลยเน้นนะครับเน้นที่1กับ0แต่4ก็สวย FC เดี๋ยวมาดูชนแล้ว4สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ทั้ง3ตัวนี่สวยหมดเลยนะ FC สวยหมดเลย นะครับแต่แอดไปเน้น1กับ0นะครับ เอามาดู จับชนกันนะครับกับครบล่าง ทีนี้แอดก็ต้อง ยังไงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง FC ยังไงดีเนาะ ถอยหลัง ซูมถอย ซูมถอย วางถูกไหมเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือสูตรวิ่งรูดใหม่104แล้วก็นี่อันนี้สูตรครบล่างงวดใหม่ นะครับครบล่างแถมครบบนด้วย ก็คือครบล่างและครบบนนะครับประมาณนี้ ทีนี้เอา104มาชนนะครับ ก็เท่าว่าชน104แค่นั้น3ตัวนะครับอยู่ในนี่แน่นอนนะครับ104เนี่ย แอดการันตี 100% เลยนะครับ104เนี่ย นะอยู่ในนี่แน่นอนครบล่างครบบนอยู่ในนี่แน่นอน FC และแอดจับชุดไว้ให้ FC พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว ทีนี้แอดก็จะซูมถอยให้ FC ดูนี่ ทั้งหมดที่แอดเอามาประกบกันนะครับเอา FC แคปได้แคปเลยนะครับอันนี้สูตรแอดไม่หวงสูตรนะครับ ครบล่างแล้วครบบน มาดูเนี่ยสว่างอีกหน่อยนะ ซูมอันนี้ก็ได้เอาเดี๋ยวแป๊บนึง FC แคปได้นะครับแคปได้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยทีนี้ นะครับ แคปเสร็จหรือยัง แคปเสร็จแอดจะให้ดู นะครับ แคปเสร็จแอดจะให้ดู เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลา นี่แอดจับชุดให้เรียบร้อยแล้ว จับชุดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือสูตรครบล่างบวกบน ชนสูตรวิ่งลูด บนล่างใหม่นะครับนี่ งวด1ตุลาคม68นะครับ1ตุลาคม68มาดู นี่ครบล่าง7681504นะครับมาชนกับวิ่งรูดใหม่104ก็จะได้104นะครับ ก็เท่าว่าพระเอกเลยนะครับวิ่งรูดใหม่พระเอกเลย นะครับ ถ้าพระเอกมางวดนี้ ก็มาดูในนี้เลย นะครับในนี้เลยแอดจัดชุดไว้ให้เรียบร้อย1ก็ตามนี้0ตามนี้4ก็ตามนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับพอแอดมาทำอีกสูตรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต FC แป๊บหนึ่งนะครับนี่สูตรนี้ นะครับ เห็นไหมครับที่แอดเขียนไว้ข้างบน หลักหมื่น นะครับงวดออก209 51นะครับนี่2นะครับ2 2 0 9นะครับเนี่ย อันนี้ก็2นะครับ2 2นะครับ หลักหมื่น9หลัก10รางวัลที่1 6หลักหน่วยรางวัลที่1 3แล้วก็ เลขท้ายหลัก10นะ หลัก10เลขท้าย2ตัวนะครับ นี่ คือ2มาดู เดี๋ยว FC จะงงนี่ครับ ว่าจะ FC งงแอดยังงงเลย หลักหมื่น เลข9นะครับนี่ เลข9นะครับ หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข3หลัก10เลขท้าย2ตัวเลข2นี่คือตำแหน่งที่เอามาใช้นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้บวกลบคูณหารนะครับเอามาใส่เฉยๆเลย นะครับ แล้วก็ออก มาออกงวดนี้209 51มาดูครับ นี่ครับ เข้าตัวไหนครับเข้า9ครับ อีกงวดก็เหมือนกันนะครับหลักหมื่นก็3หลัก10 0หลักหน่วย9หลัก10ล่าง5ออก7 7 9 2 3เข้า3กับ9อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆผิดงวดหนึ่ง นะครับแล้วก็มางวดล่าสุดเลยเนี่ย 7 4 6 5นะครับ เอามาชนกับสูตรนี้7 4 6 5นะครับ ก็ มีที่ชนเด่นสุดเลยคือ4กับ5นะครับ4กับ5 4มาจากตรงนี้ นะครับ5มาจากสูตรของแอดเองนะครับ ก็เด่นสุดคือ4ชน4นะครับ4 4 4ชน3ตัวนะครับแอดก็เลยเน้น4ตัวเดียว นะครับเพราะ4ชน3ตัว นะครับ เน้น4ตัวเดียวทีนี้ก็มาดูใหม่ นะครับมาดูใหม่ นี่จาก1กับ0เด่นมามากกลายเป็น4เด่นสุดๆสูตรนี้นะครับ ดังนั้นก็มาดูแค่ชุดเดียวนี่48 FC เห็นไหมครับ 48 เห็นไหมครับ บนล่างนะครับ ถ้าล่างให้เล่น 48 ให้ซื้อ 48 บนให้กลับเป็น 84 นะครับ แล้วก็ 45 54ได้หมดบนล่างนะครับ 4114 นะครับ ได้หมดบนล่าง 4004 ก็ได้หมดบนล่างนะครับเนี่ยนะครับ ตามนี้ที่แอดขีดเส้นแล้วก็ขีดถูกไว้เนี่ย คือแอดเต็งไว้ทั้งหมดนะครับ ตามนี้ FC ถ้าชอบก็จัดนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือการทำประกบนะครับ และแอดมั่นใจว่ามาอยู่ในนี่แหละนะครับ แอดเอาไปจับจ่ายซื้อในแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ เพราะว่าแอดจับชุดไว้ให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแต่ FC จะหยิบฉวยชุดไหนไปนะครับ ไปซื้อ ก็ดวงใครก็ดวงใครนะ FC เพราะแอดยังไม่ได้สรุปนะครับ ยังไม่ได้สรุปให้ ดวงใครก็ดวงใครเนาะแต่อยู่ในนี้แหละ FC อยู่ในนี้แน่นอนนะครับ ทั้งบนและล่างอยู่ในนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยววันที่ 1 ตุลาเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยแอดเขียนไว้ว่าเน้นล่าง แต่กันบนไว้ด้วยนะครับ เน้นล่างกันบนไว้ด้วย แต่ถ้า FC ชอบบนก็เน้นบนกันล่างก็ประมาณนี้นี่แอดได้บอก FC ไว้ประมาณนี้ คือไม่ใช่ว่าแอดบอกล่างจะต้องเน้นล่างตามแอดไม่ใช่นะครับ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของแต่ละบุคคลเลยนะครับ แอดชอบแอดก็บอกอย่างนี้ FC ชอบต่างจากแอดก็จัดไป ตามนี้นะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคชนิดใดๆขอให้โชคดีถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม